เรื่องเสียงกรีดร้องจากห้องเบอร์ 8 คุณเชื่อไหมว่า บางห้องในโรงแรมไม่ได้เปิดให้คนพัก เพราะมันไม่ควรมีคนอยู่นั้นอีกต่อไป เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่บี หญิงสาววัย 30 ที่ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ย่านตัวเมืองเชียงใหม่ โรงแรมนี้ไม่ใหญ่มาก แต่มีห้องหนึ่งที่พนักงานทุกคนเรียกกันว่า ห้องต้องห้าม วันนั้นเป็นคืนวันฝนตก พนักงานกะดึกคนหนึ่งขาดงานกระทันหันทำให้พี่บีต้องมาทำแทน ช่วงประมาณตี 2เธอกำลังง่วงง่วงอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาแต่งตัวเรียบร้อย มีสัมภาระน้อยๆ แค่ใบเดียว ขอห้องพักหนึ่งคืนนะครับ เอาห้องเงียบๆหน่อย พี่บีมองดูในระบบมีห้องว่างอยู่หลายห้อง แต่บังเอิญตอนนั้นเธอเผลอกดไปที่ห้องเบอร์ 8 หลังจากเช็คอินเสร็จ ชายคนนั้นก็เดินขึ้นลิฟต์ไปอย่างเงียบเชียบ เธอเองก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ประมาณตี 3กว่า มีเสียงกรีดร้องดังลงมาจากชั้นบน มันไม่ใช่เสียงคนตะโกนแบบโวยวายธรรมดา แต่มันคือเสียงเจ็บปวดปนหวาดกลัวอย่างที่สุด พี่บีกับรปภรีบขึ้นไปตรวจสอบ ไปถึงหน้าห้องเบอร์ 8 ประตูล็อกจากด้านใน แต่ข้างในยังมีเสียงร้องเบาๆ สลัดกับเสียงเคาะเป็นจังหวะเหมือนขอความช่วยเหลือ รปภตัดสินใจใช้กุญแจสำรองไขเข้าไป แต่เมื่อประตูเปิดออก ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย ไม่มีร่องรอยของผู้ชายคนนั้น ไม่มีข้าวของ ไม่มีสัมภาระ ไม่แม้แต่รายชื่อในกล้องวงจรปิดว่าเขาเคยเข้ามา พี่บีเล่าเรื่องนี้ให้แม่บ้านฟังในเช้าวันถัดมา แม่บ้านคนนั้นเงียบไปนาน แล้วก็พูดว่า ก่อนหน้านี้หลายปี มีชายคนหนึ่งมาพักห้องเบอร์ 8 เขาฆ่าตัวตายในนั้น และไม่มีใครกล้าเข้าไปพักอีกเลย แต่ที่น่ากลัวคือ เขาตายตอนตี 3และตอนที่เสียงร้องดังลงมาจากชั้นบน ก็คือเวลาตี 3เป๊ะ ตั้งแต่นั้นมาพี่บีไม่เคยเข้าใกล้ห้องเบอร์ 8 อีกเลย โรงแรมยังคงเปิดทำการตามปกติ แต่ถ้าคุณมีโอกาสไปพัก แล้วบังเอิญได้ห้องเบอร์ 8 ขอให้แน่ใจว่า เสียงที่ได้ยินในคืนนั้น มันเป็นเสียงของคุณคนเดียว ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณจะกล้าอยู่ตรงนั้นไหมครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ถ้ายังตื่นเต้นแบบผม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ